ตัวละครที่มาจาก Set 15 แล้วยังมีอยู่ใน Set 16 Lore and Legend ที่กำลังจะเข้า Golden Spatula ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ มีตัวอะไรบ้างมาดูกัน การเรนคาลิสตาตัว หนึ่ง บาท ที่โดนอัปเกรดเป็นตัว สี่ บาทใน Set 16 เคนเนนแกงแพลงและด็อกเตอร์มุนโดกลายเป็นตัว สาม บาท จินโดนลดเหลือแค่บาทเดียว ไขสะอัปเกรดเป็นตัว สี่ บาท แถมยัง dash ได้อีก โคบุโกะรวมร่างกับยูมิกลายเป็นตัว สาม บาท ลักอัปเกรดเป็น สี่ บาท ยิงแรงเวอร์ เช่นโดนลดราคาเหลือ หนึ่ง บาท วายเซนเจาอาริราคาเท่าเดิม แต่เปลี่ยน skin เคทลินลดจาก สาม บาทเหลือ หนึ่ง บาท ดาเรียสลดเหลือ สอง บาท ลูลูลดเหลือ หนึ่ง บาท มาซาฮาราคาเดิมเปลี่ยน skin เนโกะลดเหลือ สอง บาท เซนน่าโคตรอัปเกรด รวมร่างกับลูเซียน กลายเป็นตัว ห้า บาท สเวน จานแดงกลายเป็น สี่ บาท วีเอโกเหลือบาทเดียวแต่โคตรโหด ยาสุโอะกลายเป็น สอง บาท ซิกโคตรอัปเกรดกลายเป็นตัว ห้า บาท แรงมาก แอชลดเหลือแค่ สอง บาท จาวานโฟเหลือบาทเดียวเลียวน่ากลายเป็นตัว สาม บาท แต่เก่งกว่าเดิม เอ๊ะ ป๊อปปี้เหลือแค่ สอง บาท ไรจาก สี่ บาทกลายเป็น เจ็ด บาท ตัวนี้โคตรเทพ เซตโวลิแบร์กลายเป็นตัว ห้า บาท บรอมกลายเป็นตัว สี่ บาท แต่ยังเก่งเหมือนเดิม เกวนเหลือ สาม บาท เซราฟีนเหลือ สี่ บาท แต่มึงเก่งจังวะ ทวิสเต็ดเฟดเหลือ สอง บาทโคตรกาก โยเนะกลายเป็นตัว สี่ บาท แต่ยังเท่ กดติดตาม